เจ้าหน้าที่นะครับหลายหน่วยงานครับสนธิกำลังกันเพื่อทลายเครือข่ายลักลอบค้าบุหรี่เถื่อนชายแดนสระแก้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวกัมพูชาได้ 4 คนนะครับพร้อมกับของกลางซึ่งเป็นบุหรี่จำนวนมากทีเดียวครับรถยนต์ 4 คัน และก็เงินสดกว่า 7 ล้านบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสรรพสามิตและกองกำลังบูรพาทหารพรานที่ 13 สนธิกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่ชายแดนอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านตลาดบ้านเขาดินครับว่ามีกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเนี่ยแอบลักลอบจำหน่ายบุหรี่เถื่อน ทีนี้จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการวางแผนล่อซื้อกระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยหลายคันครับจอดอยู่ใกล้กับบริเวณตลาด พอเข้าไปตรวจค้นก็พบว่าภายในรถบรรทุกบุหรี่เถื่อนยี่ห้อต่างๆจำนวนมากครับ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 4 คน แล้วก็ยึดรถยนต์ได้ 4 คันครับ ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชา และที่น่าตกใจก็คือรถคันหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่พบเงินสดกว่า 7 ล้านบาทครับซุกซ่อนอยู่ในยางอะไหล่โดยหนึ่งในผู้ต้องหาอ้างว่าเงินดังกล่าวเนี่ยเป็นของญาติที่ฝากให้ถือกลับประเทศครับเนื่องจากอ้างว่าไม่ไว้วางใจธนาคารและเกรงว่าอาจจะเกิดสงครามก็เลยเลือกพกเงินสดติดตัวแต่ไปซุกอยู่ในยางอะไหล่นะครับ อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การครับเนื่องจากมีพิรุธและก็ส่อเค้าเชื่อมโยงกับขบวนการลักลอบ ค้าสินค้าหนีภาษีโดยเฉพาะบุหรี่เถื่อนที่ระบาดในพื้นที่ชายแดนเบื้องต้นได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดพร้อมกับนำผู้ต้องหาและเงินสดดังกล่าวครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหาดเพื่อทำการสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ